ครับส่วนใหญ่จะกำไร
ครับ
รายได้จะเริ่มเข้ามาปีที่3แล้วทีนี้แพะเนี่ยอายุการใช้งานมันเนี่ยถ้าเลี้ยงดูมันดีๆเนี่ย
อืม
มันอายุประมาณ ออกลูกได้จนถึงประมาณสัก10 ปีได้อยู่
อืม อะไรครับพี่จิ๋วด้านล่างนี่ครับระบบการทำงานครับมันประมาณไหนครับสำหรับการจัดการของเสียของแพะครับพี่
เป็นรางรองรับขี้
ครับ
อันนี้มันยังไม่ดีเท่าที่ควรยังต้องปรับปรุงอยู่
ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมกำลังอยู่ที่เกียรติสุรนนท์ฟาร์มครับ บ้านท่าเสียวน้อยครับตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมสวัสดีครับพี่จิ๋วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมการเลี้ยงแพะของพี่เป็นลูกผสมนะพี่
ดู
มือใหม่หลายๆท่านอาจยังไม่ทราบว่า นะครับการสร้างรายได้ของมันเนี่ยนะครับมันเป็น step step อย่างไรบ้างพี่สำหรับแพะลูกผสมครับพี่
ส่วนใหญ่เน้นที่แม่พันธุ์
ครับ
ส่วนพ่อพันธุ์เนี่ยผมไม่เน้นว่าจะ คือเน้นรูปทรงของพ่อพันธุ์มากกว่า
ครับ
พ่อพันธุ์ถ้ารูปทรงใช้ได้ก็ โอเค
ครับ
แล้วแม่พันธุ์เนี่ยก็จะใช้ตัวที่ ใหญ่หน่อย
อืม
แล้ว ปริมาณถ้าจะให้มัน คือของผมเริ่มมาจากไม่กี่ตัว จากไม่กี่ตัวค่อยๆสะสมมา
ครับ
งั้น ช่วงประมาณ2 ปีแรกเนี่ยไม่มีรายได้มีแต่รายจ่าย
อืม
แต่ตอนนี้ผลผลิตมันเริ่มออกผมก็เริ่มทยอยขายได้บ้าง
ครับ
แต่เท่าที่ plan ไว้ปีหน้ากลางปีหน้า แม่พันธุ์ก็น่าจะถึง100 ตัวได้อยู่ถ้าถึงตอนนั้นผลผลิตต่อปีอย่างน้อยๆก็150 ตัว
อืม
ถ้า150 ตัวมันทำขายรายได้มันก็พออยู่
ครับ
แต่จุดหลักๆก็คืออาหาร
อืม
คุมอาหารให้ต้นทุนต่ำที่สุด
ครับ
แล้วก็ เรื่องโรคโดยเฉพาะพยาธิ
ครับ
สองอย่างถ้าถ่ายพยาธิสม่ำเสมอ โรคไม่ค่อยจะมีส่วนใหญ่มันจะเริ่มมาจากพยาธิแล้วมันแฝงอยู่ในตัวกว่าเราจะรู้ว่ามันมี
อืม
พยาธิก็คือมันแสดงอาการอะไรต่อมีอะไรให้เราเห็น
ครับผม
ส่วนใหญ่ถึงจังหวะนั้นเนี่ย มันมักจะเอาไม่ทัน
อืม
งั้นจะให้ดีถ่ายพยาธิเป็นระยะระยะก็ขึ้นกับว่าความถี่ถ่ายบ่อยแค่ไหนขึ้นกับว่าเลี้ยงแบบไหน
ครับ
ถ้าเลี้ยงขังยืนลงอย่างเงี้ยตลอดไม่ต้องบ่อยมาก
ครับ
แต่ถ้าเลี้ยงแบบอย่างผมเนี่ยปล่อยกลางวันผมปล่อย
ครับ
อันนี้ก็บ่อย
อืม
ทำก็ประมาณ plan ที่ตามตารางที่ทำไว้ก็30 วันครั้งหนึ่ง
ครับ
ขายก็แล้วแต่ว่า
ครับ
คนเลี้ยงก็จะขายเมื่อไหร่
อืม
บางคนอายุ1 เดือนนี่ก็ขายก็มี
ครับ
คนซื้อพร้อมที่เอาลูกเลี้ยงลูก1 เดือนไปป้อนนมต่อก็โอเคก็ไม่เป็นไรมันแล้วแต่คนคือ
ครับ อืม
ตลาดนี้มันขึ้นกับว่าคนซื้อคนขายความพอใจอยู่ตรงไหน
ครับ
เพราะ อย่างที่บอกว่าถ้าซื้อไป1 เดือนเอาไป ป้อนนมต่อพวกนี้จะไม่ใช่เอาไปขุน
อืม
พวกนี้จะเอาไปทำเพื่อเอาไปเพื่อไปเป็นแม่พันธุ์ต่อ
อืม
นั้น แต่ถ้ามันลูกซึ่งมันเกิดกับในฟาร์มของเราเองเนี่ยถ้าเป็นสมมุติเป็นตัวผู้แล้วเราไม่ได้ต้องการที่จะเก็บไว้เพื่อที่เป็นพ่อพันธุ์
ครับ
พวกนี้จะไปเข้าข่ายขุนขุนก็คือเกิดมาแล้วนับจากวันที่เกิดไปอีก8
อืม
เดือนเนี่ยในช่วง1 ถึง 8 เดือนเนี่ยคุณจะขายเมื่อไหร่ก็เรื่องของคุณ
ครับ
เพราะบางคนเขานิยมที่จะขายเป็นตัวเป็นตัวหมายถึงว่าไม่ชั่งกิโลหมายถึงว่าอายุ1 เดือนเนี่ยขายฉันขายได้ตัวละ1,000สมมุตินะ
อืม
ฉันขายได้1,000แต่บางคนเนี่ยขุนไปจนถึง8 เดือนน้ำหนัก20 โลไปขายที่เท่าไหร่ตอนนี้105 110ตีเป็น 105 บาท
อืม ครับ
ขุนไป8 เดือนคุณได้20 กิโลคุณขายได้2,000
ครับ
แต่คุณขายตอนนี้เดือนหนึ่งนี่คุณขายได้1,000ก็อีก8 เดือนคุณขายได้2,000ยังไม่รวมยังไม่หักค่าอาหารออกค่าแรงคุณออก
ครับผม
บางคนก็มองว่าฉันขายเดือนหนึ่งคุ้มกว่า
อืมครับ ก็แยกเป็นได้สองอย่างนะพี่คือในรูปผสมบางทีเขาชอบเขาก็ซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ได้
ครับผมอืม
ผม เน้นของผมเป็นสายชั่งกิโลเนาะ
ครับ
ผมก็เน้น ผลิตลูกให้เยอะที่สุด
อืม
ให้แม่แพะเนี่ยออกลูกให้เร็วที่สุดเยอะที่สุด
ครับ
แล้วพยายามทำให้แม่แพะฟื้นกลับมาฟื้นตัวเร็วที่สุด
ครับ
เพื่อที่จะผสมรอบใหม่ถัดไป ส่วนตัวลูก ก็ ถ้าเป็นตัวเมียก็เหมือนกันก็เลี้ยงให้เร็วที่โตเร็วที่สุดใช้อาหารน้อยที่สุด
ครับ อืม ครับ
คำว่าใช้อาหารน้อยหมายถึงว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายในการจ่ายอาหารเนี่ย
ครับ
จ่ายน้อยที่สุด
อืมหาแหล่งอาหารจากไหนพี่เราถึงจะรู้ว่ามันถูกแล้วนำมาเลี้ยงแพะครับพี่
ส่วนใหญ่อาหารในพื้นที่ที่มีอ่ะแต่แล้วถ้าตรงไหน
ครับ
พื้นที่ไหนหรือว่าฟาร์มไหนเขาปล่อยเลี้ยงเองได้เปรียบปล่อยไร่ทุ่ง
ครับ
ก็ทำอย่างของผมผมปล่อยล้อมรั้วปล่อยไร่ทุ่งให้ไปหากินเอาเอง
อืม ครับ อืม
แต่คือแนะนำว่าถ้าจะเลี้ยงปล่อยอย่างผมเนี่ย คือ มันต้องมีคนเดินเฝ้า
อืม
แต่ถ้าไม่มีคนเดินเฝ้าคุณก็ต้องล้อมรั้ว
อืม
เพราะมันช่วยป้องกันเรื่องหมา
อืม
ช่วยป้องกันเรื่องว่ามันไปกินอะไรนอกฟาร์มเราที่เราไม่รู้เขามีใครเขาทำอะไรไว้
ครับ
เพราะบางทีข้างๆฟาร์มก็อาจจะฉีดยาไว้แล้วเราไม่รู้แพะเราไปกิน
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ย ค่าทำรั้วก็ไม่ใช่น้อย
ครับ
มันก็ขึ้นกับกำลังแต่ละคน
อืม
กำไรรายได้จะเริ่มเข้ามาปีที่3แล้วทีเนี้ยแพะเนี่ยอายุการใช้งานมันเนี่ยถ้าเลี้ยงดูมันดีๆเนี่ย
อืม
มันอายุประมาณ ออกลูกได้จนถึงประมาณสัก10 ปีได้อยู่
อืม
ถ้าเลี้ยงดูมันดีๆนะ
ครับผม
ผมมีตัวหนึ่งผมมีคุณยาย
อืม
ฟันไม่เหลือแล้ว
ครับผม
ฟันหลุดหมดแล้ว
อืม
เป็นแพะที่ คอกอื่นเขาปลดออกมา
อืมอืมอืม
แล้ว คลอด2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคลอดลูกไป3 คอกแล้ว
ครับ
แล้วนี่พอคลอดลูกไป3 คอกแล้วยังกลับมาติดสัดภายในเดือนหนึ่ง
ครับผม อืม
ถ้าเราเลี้ยงดูดีๆอ่ะ ความสมบูรณ์แพะมันยังมีอยู่มันก็สามารถให้ลูกไปได้เรื่อยๆแต่อย่าให้อ้วนมาก
ครับผม ครับ
อ้วนแล้วมันไม่ติดสัด
อืม ครับผม
โดยเฉพาะตัวผู้ตัวผู้นี่ เอาแต่กินกับนอน
อ่าครับนะพี่แพะเราร่วม80ตัวนะฮะค่าใช้จ่าย เอาเล่าให้พี่น้องเราได้รับชมเป็นแนวทางไว้หน่อยครับพี่มันประมาณไหนสำหรับการเลี้ยงแพะนะครับ
80 ตัวมันเป็นตัวเล็กอยู่ประมาณ35 40
ครับ
ตีไป30ซะ
ครับ
ตัวแม่อยู่ประมาณ50 ตัวตัวใหญ่นะ
ครับ
ค่าอาหารก็ตกประมาณตัวละบาทต่อวัน
อืม
มันเดือนหนึ่งก็ตก1,500ประ
ครับ ประมาณนั้นนะครับ
มาณนั้นไอ้นี่ไม่รวมพวกค่ายาค่ารักษาอะไรนะแต่
อืม
ยามันไม่ค่อยใช้อ่ะนานๆได้ใช้ถึงจน สารพัดยาหมดอายุ จนต้องนิยมทิ้งก็ไม่ได้ใช้
ครับ อืม ครับตัว1 บาทต่อตัวนะครับอยู่ที่จำนวนแพะ
ประมาณบาทต่อตัว
พี่บอกว่าไม่ได้รวมถึงค่ายารักษาโรค
ไอ้ นี่พูดถึงเฉพาะหน้าแล้งนะ
ครับ
หน้าฝนเนี่ยค่าอาหารผมจะขึ้น
อืม
ตรงข้ามกับชาวบ้านเขา
อืม
คนอื่นเขาเลี้ยงในหน้าฝนเนี่ยแทบไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
แต่หน้าแล้งเนี่ยชาวบ้านเขาจะหาอาหารยากผมกลับ
โอ้
ก็หน้าฝนเนี่ย ผมจะขังหมดเลย
ครับ
ผมไม่ลง เพราะฉะนั้น พอหน้าฝนหมายถึงเขาเรียกอะไรฝนช่วงฝนหนักๆเดือน8เดือน9เดือน10 3 เดือนเนี่ย มันจะอยู่แต่ข้างบน
อืม
แล้วผมก็ซื้อหญ้ามาสำรองอย่างนั้น
ครับ
สำรองรอไว้
อืมอืม
ก็
ครับ
เอาไว้ วันไหนฝนลงหนักๆผมก็จะไม่ปล่อยเพราะว่าเวลาปล่อยลงไปเนี่ยแพะพวกนี้เจอน้ำเยอะๆเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ครับ
สารพัดโรคนะ
ครับผม
แต่ทีเนี้ยผมก็ plan เดี๋ยวลงไปดูก็จะเห็นว่า plan ตรงตำแหน่งที่ผมจะทำเป็นแปลงหญ้าไว้ก็คือช่วงหน้าแล้งเนี่ยผมจะปลูกเนเปียแล้วก็สับบด
ครับ
ใส่ถุงไว้เพราะปีหน้าเนี่ยปีหน้าจะได้เริ่มแล้ว
อืม ครับผม
ในปีหน้าเนี่ยต้นทุนพวกหน้าฝนผมก็จะไม่มีอะไรก็จะเหมือนหน้าแล้ง
อ่า โอเคครับ นี่นะครับพี่จิ๋วแกก็เลี้ยงแพะ รวมๆ80 ตัวนะครับ การจะขนอาหารขึ้นมาบนโรงเรือนนะครับสำหรับคนคนเดียวทุกอย่างนะครับ ก็ดูจะเป็นเรื่องยากสำหรับคนคนเดียว แต่อยู่นี่พี่แกใช้วิธีนี้นะครับจะให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เป็นแนวทางเพื่อต่อยอดได้หลายอย่างนะพี่จิ๋วนะ เอาไปขนอะไรผลพวกผลไม้พวกอะไรได้หมดมั้ง น้ำหนักกระสอบอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่นะ
ตัวนี้20 โลตัวนี้ขนนี่ประมาณ120 โลถึง200 โลต่อครั้ง
ลากได้นะ
ลากขึ้นมาได้ครั้งละ200 โล
ครับผมเหมาะมากๆครับผม
ถุง30 โล6ถุงขึ้นมาเลย
ครับ พี่ทำแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าตอนแรกเราขนขึ้นมาใช่ไหม
ตอนแรกขนเอง
ครับ ครับ
ขนขี้แตกเลย นี่มันสูง2 เมตร
ครับ
พื้นน่าจะสูง2 เมตรถึง2 เมตร 50จากพื้นดิน
ครับ
แบกขึ้นมานี่ตาย
สมมติว่าถ้าไปจ้างคนงานก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นใช่ไหม
ก็ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วถ้าจ้างคน
ครับ
แล้วมันไม่ได้แบกทุกวัน
อืมครับ
แล้วงานในเนี่ยมันไม่ใช่งานที่มีทำตลอดทั้งวันไง
เราจะจ้างเข้ามาก็ไม่ใช่อีก
จ้างเขามามันก็ไม่มีใครมา
ครับ
อย่างงานเลี้ยงแพะนั่งโดยเฉพาะงานถ้ามาคนถ้าจ้างคนงานมามันก็ต้องรวมถึงกวาดขี้
อืม
งานกวาดขี้นี่เป็นงานที่ไม่มีใครอยากทำ
ครับ อ่า
แล้วแบกไอ้นี่ขึ้นมาบ่อยๆนี่ก็ไม่มีใครอยากทำ
ครับผม
เอาค่าจ้างคนงานเนี่ยมาลงทุนพวกเครื่องมือนี่ดีกว่าครั้งเดียวจบจ่ายทีเดียวจบแล้วคนงานไม่ต้องใช้
อืม ครับผม อืม เราก็ไม่เหนื่อยด้วย
ไม่เหนื่อยด้วย จอก็ถอยรถท้ายรถกระบะมาจอที่ประตูปากไปตรงกระเช้าเนี่ย
ครับ อืม
มันรอที่กระเช้าก็แค่ยกจากท้ายกระบะมายกใส่กระเช้าแค่นั้น
ครับผม
แล้วก็ดึงขึ้นมา
ดูระบบการทำงานนิดนึงค่ะอันนี้เป็นอะไรครับพี่ยิวนี่ด้านล่างที่ถ่ายนี่ฮะ
วิน ก็เรียกวิน
ครับ
ดึงรถติดหน้ารถ
ครับ
เอามาดัดแปลงใช้ดึงกระเช้า
อืม ครับเป็นลอกเนาะเขาเรียกลอกก็ได้นะ
ลอกไฟฟ้านั่นแหละ
ครับผม นี่นะฮะ ด้านล่างก็เป็นแท่นใส่ กระสอบใส่อะไรนะพี่ ที่จะวางครับ
คือถ้าใครจะไปทำก็ทำระบบ safety ไว้ด้วยเด้อถ้าคิดจะทำนะไม่ใช่เอาไปทำแล้วไปทำเอาระบบ
อ่า
safety ไม่เอาไปด้วยเด้อ
ครับ
เป็นเรื่องเด้อเวลาสายสลิงขาดเนี่ย
เอาเป็นระบบ safety นิดนึงพี่ยังไงบ้างครับ การทำงานครับระบบ safety ครับพี่
มันจะต้องมีตัวเนี่ยตัวตะขอเนี่ย
ครับ อืม
ตัวหนึ่งกับไอตัวขั้นกระไดเนี่ย
ครับเป็นขั้นๆนะฮะ
ไอที่มันตัวเนี่ยมันลอยอยู่ได้เนี่ยเพราะไอตัวเส้นสายสลิงมันดึงไว้เนี่ย
ครับ อืม
ถ้าเกิดสายสลิงขาดตัวนี้มันจะตก
ครับ
จะร่วงอย่างเงี้ยเวลามันร่วงถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ยมันไหลทะลุทะลาลงมา มันจะสับตัวใดตัวหนึ่ง
อ๋อ ครับ
เนี่ย
อืม
เนี่ย
อ๋อครับ safe ล็อกไว้นะฮะ
ล็อกไม่ให้ร่วงไว้ข้างล่าง
ครับโอ้เยี่ยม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  ครับผม แจ๋วครับผม ให้พี่น้องเราดูหน่อยฮะ ระบบเอาอาหารขึ้นมาบนโรงเรือนพี่น้องก็ได้รับชมแล้วนะครับต่อไปก็เป็นการจัดการเรื่องของเสียของแพะนะครับ พี่แกจัดการยังไงนะครับอยู่นี่ถึงกลิ่นไม่ค่อยมีนะครับกลิ่นไม่ค่อยมีแล้วก็ ถ้าเราทำแบบนี้จะดีไหมสำหรับฟาร์มของทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปอยู่เพื่อไป เป็นแนวทางดีๆเดียวกันครับผมตามด้านล่างเลยครับ อะไรครับพี่จิ๋วด้านล่างนี่ครับระบบการทำงานครับมันประมาณไหนครับสำหรับการจัดการของเสียของแพะครับพี่
เป็นรางรองรับขี้
ครับ
อันนี้มันยังไม่ดีเท่าที่ควรยังต้องปรับปรุงอยู่
ครับ
รางรองรับขี้ลงกองกันอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าถ้าเป็นน้ำเยี่ยวเนี่ยน้ำเยี่ยวมันจะไหลลงราง PVC นะ
ไหลลงล่างตัวนี้นะฮะ
แต่ขี้มันจะกองอยู่ข้างบน ก็เก็บเอาคอยเก็บเอา
ครับ
แต่น้ำเยี่ยวมันจะไหลมาเนี่ยแล้วไปลงบ่อพัก
ลงบ่อพักครับ
จากบ่อพักมันไหลลอดไปข้างนอก
ไปดูครับครับมาถึงนี่คืออะไรครับพี่จิ๋วครับนี่
น้ำเยี่ยวที่มาเนี่ยมันก็จะไหลลงโอ่ง
ครับ
โอ่งมันก็หมักก็เหมือนถังแสดถังเขาเรียกอะไรอะ ถังบำบัด ส้วม
ครับ
น้ำส้วมที่ตามบ้านอะ แล้ว มันจะช่วยลดกลิ่น
ครับ
ไม่ให้กลิ่นมันเหม็นจน อย่างยืนตรงเนี้ยเราได้กลิ่นขี้กลิ่นเยี่ยวไหม
ไม่มีเลยครับผม
คือถ้าไม่ทำเนี่ยกลิ่นมันจะแรงมาก
ครับ
แต่ระบบตรงนี้มันยังไม่ 100% เหมือนกันเพราะ ตอน ตอนวางอ่ะคือตามทฤษฎีมันจะใช่อย่างนี้อย่างนี้แต่พอลงมือจริงเนี่ยไม่ใช่
ครับ
ลงมือจริงเนี่ยจะต้องมีปัญหาที่เราคิดไม่ถึง
อืมครับ
เราทำงานไปบางทีก็ต้องมาคอยแก้
อืม สมมติถ้าเยี่ยวลงพื้นมากๆนะพี่มันส่งผลเสียต่อแพะเรา ประมาณไหนพี่
มันจะมีกลิ่นแอมโมเนียถ้าคือเห็นหลายฟาร์มอ่ะนะเขาทำ
ครับ เราตามด้านโน้นด้วยพี่จะได้เห็นแพะเราครับ
เขาเยี่ยว ปล่อยเยี่ยวลงพื้น
ครับ
แบคทีเรียในพื้นมันจะย่อยน้ำเยี่ยวไปแต่ทีเนี้ยถ้ามันแพะหลายตัวมากหลายตัวเข้าเนี่ย
ครับ
แบคทีเรียมันย่อยไม่ทัน
อืม
มันก็จะส่งกลิ่นโดยเฉพาะกลิ่นแอมโมเนียมันซึ่งมันจะขึ้นไปทำให้แพะแสบจมูกแล้วมันจะมีผลกับสุขภาพปอดเขา
อืม
ก็จะมีปัญหา
ครับ ครับผม
แล้วถ้าดูดีๆคอกไหนแน่นๆแล้วระบบกำจัดกลิ่นไม่ดีเนี่ย
ครับ
แพะจะน้ำตาไหลขี้มูกไหล
อืมครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเลี้ยงแบบเนี้ย
ครับ
ค่าอาหาร <laughs> ไม่มีเลย
ครับผมอืม
แล้วตรงเนี้ย คือเมื่อก่อนมันเป็นบ่อปลาเก่า
ครับ
ก็ พยายามปรับพื้นที่เอาคันบ่ออะไรทำเป็นใหม่แบบปรับพื้นที่ใหม่เพื่อที่จะปลูกหญ้า
ครับ
ก็เดี๋ยวตั้งใจว่าปีหน้าหมดฝนนี่จะเอาเนเปียลง
ครับ
แล้วก็ สับเข้าเครื่องสับบดเก็บใส่ถุงอัดไว้รอหน้าฝนถัดไป
อืม ครับ นี่คือสิ่งที่ลดต้นทุนได้ดีอย่างหนึ่งนะพี่คือเตรียมอาหาร
เตรียมอาหารไว้
ครับ
คือจริงๆเนี่ยคนอื่นนะเขาเลี้ยงเนี่ยเขาจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาจะเตรียมแปลงหญ้าก่อน
อืม
แล้วค่อยเลี้ยง
ครับ
พอดีของผมมันมาเริ่มจากแพะก่อนเอามาถางป่าที่พูดถึงอ่ะ
อืม ครับ
มันเลยกลายเป็นว่ามีแพะก่อนที่จะมีแปลงหญ้างั้นเวลาทำงานผมจะทำงานลำบากนิดนึง
อืม ครับ
เคยมันถึงเคยยากถึงจุดที่คิดว่าจะขายทิ้งให้หมด ทำแปลงหญ้าก่อนแล้วค่อยเอาแพะเข้ามาเลี้ยงใหม่
อืม ครับ นี่พี่น้องก็รับชมเป็นแนวทางด้วยกันนะครับ
อ๋อจะให้ดูต้นคาง
ดูต้นคาง
ที่บอกมันคล้ายกับถินซะจน
ครับ มันเหมือนต้นอะลางนะพี่อันเดียวกันไหม
ไม่คนละอัน
คนละอันใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่อลาง
ครับ
อลางใบมันจะใหญ่จะกลมกว่านี้
อืม
แล้วมันเขียวก็นี่
ต้นคาง ครับเออเหมือนมากเลยครับ <laughs> ใบนี่ยิ่งเหมือน ครับ
ดูใบ
ดูต้นคาง ครับ
แพะชอบไม่แพ้กระถินแล้วก็ไม่มีกลิ่นดมบิดบี้ดู
อืม ครับ
บี้ดมดู
ครับ อืม
ไม่มีกลิ่น
ครับ อ่ะ
ต้นคางเนี่ยตรงปลายสุดท้าย อันสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นสาม
อืม
มันจะแยกเป็นสามไง
ครับ
ไอ้เนี่ย
ครับ
มันออกเป็นสาม
อืม
แต่ของกระถินเนี่ยเป็นสองบ้านเนี่ยหน้าแล้งนี่สบายเลย
ครับ
เพราะมันดกกว่ากระถินอีก
อืม
ใบหนากว่าใหญ่กว่า
ครับผม
คือใช้เวลาทำงานสมมติมาสับไอ้เนี่ยครึ่งชั่วโมงจะได้ไอ้ตัวเนี้ยเยอะกว่ากระถินเท่าตัว
อืม ครับผม อืม
หาไปใครไม่มีก็ไปหาปลูกเอา
ครับ ของพี่กี่ไร่นี่ทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดเลยทั้งโรงเรือนทั้งที่อยู่อาศัยทั้ง
12
12ไร่นะพี่
ไล่ไปถึงโน่นตรงนู้นจะเป็นถนนดำที่ลงจากสะพานมาน่ะ
อืม ครับ อ่าครับ
เห็นสายไฟไหม
ครับ
มันไล่ไปถึงนู่นเลยแต่มัน ทำเอาแค่นี้ก่อน
ครับ
ไว้ตรงนี้เสร็จตรงเฟสแรกนี้เสร็จค่อยข้ามไปเฟสสอง
อืม ครับ
ผมดินฝั่งนู้นรอไว้แล้ว
อืมนี่คือจะส่วนนี้จะเตรียมแปลงหญ้าต่อไป
ตรงนี้เป็นแปลงหญ้าทั้งหมดละไล่ไปจนถึงโน่นนู่นน่ะ
ครับ ครับผม
ไล่ไปถึงถนนนู่น
ครับนี่อีกหนึ่งอย่างน่าสนใจอะไรพี่นี่
เตาเผาขยะ
เตาเผาขยะ ทำขึ้นมาทำไมครับตัวนี้ครับ
เอาไว้เผาขยะในฟาร์ม
ครับ
พวก ถุงพลาสติกพวกอะไรพวกนี้
อืม
ถ้าเมื่อก่อนกองเอามากองสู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 งแล้วก็เผา
ครับ
เกลี้ยงมั่งไม่เกลี้ยงมั่งส่วนมากจะไม่เกลี้ยงก็จะมีเหลือเศษพลาสติกเกาะเป็นก้อน
อืม ครับ
ๆแล้วแพะก็ชอบ
อืม
ก็เลยทำไอ้นี่ขึ้นมาซะทุกอย่างยัดเข้าไปในนี้ปัญหาไม่ได้
โอ้ดีครับผม
เก็บมันยังไงมันก็มีมาเก็บเก็บเก็บแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็เผาในนั้น
ครับ ครับ
แล้วพอเผาลักษณะอย่างเงี้ย มันไม่เหลือเศษไหม
ครับผม
มันกลายเป็นขี้เถ้าไปหมด
อืม
มีโอกาสที่แพะมันจะไปเก็บกินมันก็น้อยลง
ครับผม ถุงยางนี่ชอบกันนักใช่ไหมครับแพะนี่
ถุงพลาสติกนี่ชอบยิ่งกับใบไม้
อืม
เนี่ยถ้าเลี้ยงแบบผมเนี่ย
อ่า
การถ่ายพยาธิเป็นเรื่องจำเป็น
ครับ
ไม่ถ่ายไม่ได้ตายหมด
อืม ครับ
ของผมเนี่ยลุยน้ำกินนะนี่
ใช่ใช่บางตัวลงก็มีเมื่อกี้เห็นอยู่
ลงกินลุยน้ำกินกันแบบ
ครับ
มันไม่ถ่ายพยาธิไม่ได้เลยต้องถ่ายตลอด
อืม ครับ
เปลืองค่าจะเปลืองสุดก็ค่ายาถ่ายนี่แหละ
ครับผม
ถ่ายพยาธิก็เหนื่อยหน่อย
ครับสำหรับวันนี้ครับก็รบกวนพี่กิ๋วนะครับที่นี่คือเกียรติสุรนนท์ฟาร์มแล้วครับ ได้ข้อคิดมุมมองสาระการจัดการหลายๆอย่างนะครับสิ่งไหนดีพี่น้องก็นำไป ปรับใช้นะครับ เพิ่มเติมได้นะครับผมหรือสนใจ อยากสอบถามข้อมูลเดี๋ยวผมจะแปะ เบอร์โทรพี่ไว้ในคลิปแล้วค่อยสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับการจัดการต่างๆครับ วันนี้รบกวนพี่จิ๋ว มานานพอสมควรนะครับ วันนี้ผมกับพี่จิ๋วลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม